พี่เต๋อคะแฟนเดย์จะเข้าสู่ร้อยห้าสิบล้านเป็นอีกเรื่องหนึ่งภาพยนตร์ของเราที่จะเข้าร้อยล้าน
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจครับจริงๆก็ไม่ใช่เอ่อตัวผมคนเดียวคือเราทำงานกันเป็นทีมอะครับเหมือนแบบตั้งแต่เริ่มเขียนบทมาแบบได้น้องมิวมาเล่นเงี้ยพี่โต้งเป็นผู้กำกับแล้วก็ทางบริษัทช่วยกันแบบโปรโมทอะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้แบบยอดมาถึงทุกวันนี้ก็รู้สึกดีใจครับผม
เออ
ดูเหมือนว่าพอเต๋อเล่นเรื่องไหนก็จะมีแบบว่าร้อย
ดีใจไหม
ร้อยล้านอัพอืมการันตีอย่างงี้
ล้านอะไรเงี้ยมันเป็นความกดดันไหมอ่ะ
จริงๆไม่ได้กดดันอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องนี้มันจะมีความภูมิใจของผมคือว่าผมได้เปลี่ยนบทบาทตัวเองจริงๆอะไรเงี้ยครับคือจากเดิมก็เราจะเล่นแบบทางตลก comedy อะไรปล่อยมุกกวนๆมาตลอดอะไรเงี้ยเรื่องนี้ก็เป็นการพลิกบทบาทแล้ว character ก็จริงจังมากขึ้นตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าแบบ คนจะแบบตอบรับดีไหมคนจะอินไหมปรากฏว่าคนก็อินแล้วก็รายได้ก็มาถึงร้อยกว่าล้านนี่ก็รู้สึกดีใจ
หลายคนหลายคนก็มองว่าเราเป็นป๋าดันน้องมิวทำให้แบบได้ขึ้นเป็นตำแหน่งเป็นนางเอกร้อยล้านอีกคนหนึ่ง
ครับ ครับ โอ้ยไม่ได้ดันหรอกครับมิวเขาเก่งเขาอยู่แล้วครับไม่ต้องดันเขาก็สามารถขึ้นได้ครับเก่ง
เออ ร่วมงานกับน้องเป็นไงบ้างครับพี่
โอ้ยเก่งมากครับคือมิวเป็นนักแสดงที่ คือเขาตองๆด้วยครับหลายอย่างแล้วก็เอ้ยเอ้ยเอาอยู่นี่เหรอโทษโทษโทษคือเขาเป็นคนที่แบบเหมือนไม่กลัวอะไรเลยครับแล้วก็เวลาแสดงนี่เวลาเป็นตัวละครนี่เขาส่งอารมณ์มาได้ดีมากครับมันทำให้แบบเหมือนเราที่ฉากดราม่าที่เรากังวลอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่กังวลแล้วเพราะว่ามีเขาอยู่
อืม อืม
แบบนี้เรื่องต่อๆไปนางเอกก็ต้องร้อยล้านอีก
อืม
โอ้ยไม่รู้เหมือนกันครับก็ก็หวังว่าครับถ้าได้ก็ดีครับ
จะได้เห็นพี่เต๋อเปลี่ยนบทบาทไปเรื่อยๆที่แบบไม่ใช่พี่เต๋อแล้วหรือเปล่า
เป็นมาก
จริงๆก็อยากนะครับคือมันก็จริงๆผมก็เล่นทางแบบตลกเฮฮามาเรื่อยๆมานานแล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ลองเปลี่ยนแล้วรู้สึกติดใจก็เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าเกิดสมมติว่ามีโอกาสก็อยากลองเปลี่ยนอีกครับอยากลองทำอะไรใหม่ๆดู
อืม อืม เออแต่ตัวพี่เต๋อเองก็ชินแล้วเนอะกับคำว่าแบบพระเอกร้อยล้านอะไรเงี้ยเนาะเพราะได้หลายเรื่องแล้ว
ครับ
ชินไหมคะ
ก็แปลกๆอยู่ดี <laughs> ก็จริงๆแล้วคือพอพูดถึงร้อยล้านนะครับมันเป็นผลงานที่ทำร่วมกันของทุกๆคนนะครับก็มันไม่ใช่ของผมคนเดียวครับคือเวลาพูดถึงร้อยล้านปุ๊บมันก็เป็นร้อยล้านของมิวด้วยของพี่โต้งด้วยของบริษัท
อ่า
จี ดี เอช ด้วยครับมันก็ถือว่าเป็นความสำเร็จร่วมกันอะไรเงี้ยครับ
อืม
หลายๆคนมองว่าเรื่องนี้มันอาจจะช้าไปกว่าเรื่องก่อนๆของพี่โต้งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เอาหมายถึงรายได้เหรอครับครับผ่ม
ใช
อืม
คือจริงๆแค่นี้ก็ถือว่ามาเหนือความคาดหมายมากนะครับเพราะว่าด้วยความเป็นหนังรักโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มันก็จะไม่ใช่หนังตลกที่แบบเหมือนคนจะแบบไปดูคลายเครียดกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเหมือนแบบแค่มาถึงแบบพุ่งสู่ร้อยห้าสิบล้านที่เราลุ้นกันอยู่นี่ผมรู้สึกดีใจแล้วก็มาไกลกว่าเป้าหมายเยอะแล้วครับครับ
พี่เต๋อคะเมื่อไหร่เราจะได้เห็นผลงานของพี่เต๋อที่เป็นผู้กำกับเองบ้างในอนาคต
เออเห็นบอกว่าเหมือนเราอยากเป็นผู้กำกับ
อืมเห็นบอกอยากเป็นผู้กำกับหนังอะไรอย่างเงี้ย
คือผมอยากกำกับเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่เวลากำกับแล้วมือเลอะครับ
เออทำไม
มันเราเพราะว่าเราเราเอามือไปกำกับแล้วมันมือมันครับมันเราเราก็เลยครับ
อ๋อ
อ่าจริงจัง
อ่ะ
อ๋อจริงจังเหรอโทษทีอ๋อจริงจังเหรอครับอ๋อครับก็
อ่ะเออ ค่ะ
จริงๆเป็นสิ่งที่ผมใฝ่ฝันอยู่แล้วครับแล้วก็เมื่อเร็วๆนี้ก็ได้มีโอกาสเหมือนกำกับ
อืม
เอ็ม วี กำกับอะไรแบบสนุกๆครับเป็นงานแบบขำๆอยู่แล้วก็
เออ
เดี๋ยวจะพยายามแบบทำ port ไปเรื่อยๆครับแล้วก็หวังว่าถ้าสมมติว่ามีโปรเจกต์ไหนที่แบบ ที่แบบเรารู้สึกว่าเออเรามั่นใจเราอยากทำก็จะลองเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่ดู
อืม อืมมีเสนอมีเสนอบ้างไหมคะพี่เคยเสนอผู้ใหญ่ไปบ้างหรือยัง
อยากกำกับแนวไหน
ยังเลยครับยังยังไม่มั่นใจกับโปรเจกต์ตัวเองเท่าไหร่ครับเดี๋ยวลอง
อืม
ลองคิดให้มั่นใจก่อนถ้าได้อันที่มั่นใจจะไปลองคุยดู
แล้วทางผู้ใหญ่ล่ะคะมีแบบคุยกับเราบ้างไหมอนาคตว่าอาจจะมานั่งให้เรานั่งแท่นเป็นผู้กำกับอะไรอย่างนี้
ก็จริงๆคือด้วยความที่ผมยังไม่เคยเข้าไปคุยกับเขาอะครับเขาก็คงแบบเหมือนจะเข้ามาคุยก่อนเขาก็คงแปลกๆอะไรอย่างงี้มั้งครับครับก็ก็เดี๋ยวถ้าสมมติผมมีโปรเจกต์ไปคุยกับผู้ใหญ่แล้วเขาว่าไงเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีเนาะ
เออ อ่าแต่ก็คือเป็นความฝันที่จะต้องทำให้ได้เนาะ
ใช่ใช่ครับ
อยากทำแนวไหนอะคะพี่เต๋อถ้าเรากำกับ
ก็แนวตั้งเนี่ยแหละครับเป็นหนังที่แบบที่เราดูฮะครับ
ค่ะ
หนังแนวตั้งขายไม่ได้นะ
อ๋อ
ใส่เอฟเฟกต์ให้ซื้อนี้อยู่เหรอเนี่ย
มัน <laughs> จะได้แน่นอนเหรอ <laughs> คือมันขึ้นอยู่กับช่วงนั้นว่าผมชอบอะไรครับถ้าถ้าถามตอนนี้คือแบบเหมือนเราเล่นเล่น
อืม
character นี้ก็แบบเหมือนแบบเป็นโรแมนติกแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากลองทำอะไรแบบกลับไป comedy กลับไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นกำกับนะครับอยากอยากลองดู
อืม
อีกสักกี่ปีดีคะพี่เต๋อ
ก็ผมไม่รีบครับก็สี่สิบห้าสิบปีได้ครับ
อืม
รอได้รอได้เรื่อยๆอ๋อ
ค่ะ อ้าว
ครับ
แต่ยังไง
กระแสทางด้านลบแล้วก็ด้านบวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามองที่คนที่แบบว่าด้านลบยังไงบ้าง
ครับ อ๋อหนังเหรอครับคือจริงๆเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับว่าเพราะว่าการทำหนังมันคืองานศิลปะครับ
อ่า
มันต้องมีคนชอบและคนไม่ชอบเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพียงแต่ว่าคอมเมนต์บางอย่างที่มันแบบมันเป็นการติเพื่อก่อจริงๆเราก็จะรับไว้พิจารณาแบบแล้วแบบยินดีมากเลยครับเพราะว่าปกติแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าคนว่าเราเพื่อให้เราพัฒนาขึ้นน่ะมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะครับเหมือนเขาหวังดีกับเราแต่ว่าบางคอมเมนต์ที่แบบเหมือนแบบ เหมือนเขาแค่อยากว่าเฉยอะไรเงี้ยเราก็จะพยายามเออผ่านๆไปอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
แปลว่าก็พยายามพยายามอ่านทุกคอมเมนต์
จริงๆผมก็จะอ่านเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับเวลามีคอมเมนต์มาเพราะว่าถึงเราไม่ได้อ่านมันก็จะเด้งมาหาเราเองโดยอัตโนมัติอะไรเงี้ย <laughs> มันก็จะมาถึงถึงของมัน
อ่ะ
ครับ
ถามถึงวันเกิด
เออวันเกิดเต๋อ
ครับ
plan ไว้ยังไงบ้างคะวันเกิด
โหผม plan มานานมากครับหลายเดือนเลยครับเป็น plan ที่ผมคิดไว้ว่าผมจะอยู่บ้านนอน
ค่ะ
ผมคิดมานานแล้วว่าว่าวันเกิดผมจะอยู่บ้านนอนครับเพราะว่าเหมือนเราทำงานเยอะด้วยครับอยากแบบอยู่บ้านอยู่กับคุณแม่อะไรเงี้ยครับพาคุณแม่คุณพ่อพาน้องชายไปกินข้าวใกล้ๆบ้านครับ
เออ อืม
มีของขวัญที่ให้กับตัวเองปีนี้ไหมคะ
ของขวัญก็น่าจะเป็นฟูกที่บ้านแหละครับก็ก็คือนอนครับผม
ค่ะ ฟุกนอน
ต้องซื้อใหม่
<laughs> คือจริงๆแล้วเรารู้สึกว่า เราโชคดีมากเลยที่เหมือนเราได้ทำงานที่เรารักอะครับทุกๆวันเหมือนเป็นของขวัญของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมก็เลยผมจะเป็นคนไม่ค่อยชอบอยากได้วันเกิดของขวัญอะไรอย่างงี้เท่าไหร่เพราะว่าเหมือน
อืม อืม
แค่นี้เราก็มาได้ไกลกว่าชีวิตที่เราเคยหวังเยอะแล้วครับทุกวันคือของขวัญของผมอยู่แล้ว
อืม
ครับ
กับผลงานนี้แล้วก็แบบรายได้ของแฟนเดย์ก็ถือว่าเป็นของขวัญประจำปีนี้เลยเนาะ
โอ้นี่ของขวัญที่ล้ำค่ามากๆครับผม
ค่ะ
ก็มาชื่นชมของขวัญผมกันนะครับแฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียวครับผม
เออจะมีลุ้นรอรับของขวัญอะไรจากใครหรือคนพิเศษไหมคะพี่เต๋อ
คนพิเศษก็คงจะเป็นแม่นั่นแหละครับที่ที่น่าจะให้อะไรไม่รู้แม่จะให้อะไรผม
อ่า อ่าปกติแม่ให้ไหมคะ
ครับ แม่จะถามว่าอยากได้อะไรแล้วผมก็จะบอกไม่อยากได้อะไรแม่เออดีดี
อ่า
น่ารักลูกน่ารักลูกดีครับแล้วก็ไม่ได้อะไรทั้งปี
ก็เลยไม่ได้
เออ
ครับ